คุณต้อยขอนำเสนอก๋วยจั๊บไก่น้ำข้นของเด็ดอร่อย ใส่ทุกอย่าง ห้าสิบ บาทครับ ในนี้จะมีน่องไก่เครื่องในเลือดตับไส้ไก่ ขาไก่ไข่ต้มครับ รสชาติพอดีไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ ร้านโจ๊กหัวโค้งตรงข้ามธนาคารกรุงศรีพัทลุง เพื่อนๆมาเที่ยวพัทลุง อย่าลืมมาแวะอุดหนุนลองชิมกันดูนะครับ ทางร้านให้เครื่องในเลือดตับให้มาเยอะมากๆเลยครับ เครื่องปรุงแน่นมากๆครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ รสชาติอร่อย หอม เค็มหวานอร่อยครับ เพื่อนๆมาเที่ยวพัทลุง อย่าลืมมาแวะลองทานดูนะครับ ใกล้บริเวณเขาอกทะลุนะครับ ของจังหวัดพัทลุงครับผม